ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet แล้วก็แจกโค้ดนั่นเองครับใครที่สนใจในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะถ้าอยากให้ผมมีโค้ดมาแจกให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet กันเลยนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับโค้ดอั่งเปาของ TrueMoney Wallet นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้สามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับตามชื่อในคลิปนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ในคลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะแจกให้ในคลิปนะครับก่อนอื่นนะครับสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครด้านล่างคลิปตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็มีด้านล่างคลิปก็มีนะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนแต่ละเมนูเนี่ยว่ามันต้องเล่นอย่างไรทำเงินอย่างไรถึงจะมีรายได้เพิ่มจากการกรอกโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยเราสามารถเล่นฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการเล่นในการทำรายได้นะครับเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถแลกเงินรางวัลได้นะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet ของธนาคารนะครับก็สามารถเลือกได้เลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในส่วนของเมนูด้านล่างก่อนนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูซึ่งเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันใช้งานอย่างไรในการเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูหน้าแรกนะครับเมนูหน้าแรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของรายได้ของเราอ่าเป็นเหรียญดอลลาร์เหรียญ X เหรียญสีฟ้านะครับแล้วก็มีรูปบวกมีรูปกระดิ่งด้านบนตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมให้เรามาดูตรงนี้นะครับสามเมนูนะครับในกรอบสีแดงตรงนี้นะครับก็จะมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันเราสามารถเข้ามาโอเคนะครับก็ในส่วนของภารกิจเนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยเนาะในแต่ละวันนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันมีให้เราทำอะไรแล้วก็ทำในการเก็บและคะแนนตรงนี้ได้เมื่อเราทำภารกิจครบแล้วเนี่ยมันจะมีการหมุนวงล้อโชคดีด้วยด้านล่างนะครับก็จะลุ้นรับในส่วนของเหรียญคะแนนนะครับหรือว่าเงินดอลลาร์เนาะก็สามารถเข้ามาทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมนะครับในส่วนของเงินปันผลจากการโฆษณาเงินปันผลจากการโฆษณาตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของภารกิจให้เราทำเพิ่มโดยการใช้ในส่วนของเหรียญสีฟ้าของเราในการเข้าร่วมปันผลนะครับการเข้าร่วมปันผลตรงนี้เนี่ยในส่วนของยอดเนี่ยเราก็ระบุได้เลยว่าเราจะใส่ประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อย สองร้อยก็แล้วแต่เรานะครับพยายามทำความเข้าใจกับการรับเงินปันผลจากโฆษณาตรงนี้ก่อนนะบางคนเนี่ยอาจจะใส่ยอดไปทั้งหมดเลยนะครับพอมันปันผลออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกับยอดที่เราได้รับนะครับก็กดค้นหาด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอธิบายบอกว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับในส่วนของการรับเงินปันผลที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเวลาเราได้รับการปันผลแล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับผมให้เรากดไปที่ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับเป็นขีดเนาะตัวนี้มันจะมีเงินปันผลของเรานะครับขึ้นมาเนาะอันนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับนี่ครับผมลงไปเจ็ดร้อยนะนี่ครับผมแล้วก็จบแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับรอกดรับได้เลยครับต่อมานะครับผมในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ที่เมนูที่สามนะครับเดี๋ยวอธิบายทีเดียวเนาะเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับในส่วนของร้านแอปร้านแอปเนี่ยก็จะเป็นแอปเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจในการรับคะแนนสีฟ้าได้เราสามารถเลือกติดตั้งได้เลยนะครับเราจะดาวน์โหลดเกมไหนแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดด้านล่างได้นะครับเราสามารถกดเช็คดูตรงนี้ได้นะว่าภารกิจของแอปเกมนี้เนี่ยเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยเราต้องเล่นอย่างไรบ้างนะครับก็มีการเข้าร่วมนะครับการไปถึงระดับ ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับถ้าเราทำจบเนี่ยเราก็จะได้รับเงินรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดสองเจ็ด ดอลลาร์นั่นเองนะครับอันนี้เราสามารถทำเพิ่มได้ในการเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะมีเกมที่เป็นการเดิมพันโดยการใช้คะแนนของเราอันนี้ก็ควรระวังแล้วก็ควรที่จะหาข้อมูลในการเล่นทำความรู้จักทำความเข้าใจก่อนการเล่นด้วยนะครับถ้าหากว่าเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยเผลอตัวในการเข้าไปเล่นโดยการใช้เงินดอลลาร์ที่เรามีอยู่ในการเล่นถ้าคุณเล่นได้มันก็ได้ถ้าคุณเล่นหมดมันก็หมดเลยนะครับก็ควรที่จะยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะสำหรับเกมพวกนี้นะครับส่วนเกมอื่นๆที่มันไม่ต้องเสียเงินในการเล่นเนี่ยเราก็ติดตั้งในการทำภารกิจได้เลยนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้ต้องขออธิบายด้วยนะเพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำเงินให้เราได้นะครับตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยเราได้รับมาฟรีอยู่แล้วนะครับทุกคนได้รับนะผมสมัครครั้งแรกผมก็ได้รับมาอัปเกรดระดับจนถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็สามารถรับเงินปันผลได้จากเหรียญคะแนนตรงนี้นะครับมันจะให้เราอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามระดับเลเวลที่เราอัปเกรดขึ้นไปนะยิ่งถ้าเราอัปเกรดสูงนะครับมันก็ยิ่งได้รับเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผมแล้ววิธีการใช้นะครับก็ให้เรากดใช้ตรงนี้มันจะอยู่ที่หน้าหลักเลยนะครับมันจะไม่ได้อยู่ตรงหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้การอัปเกรดนะครับอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวเพชรสีม่วงของเราเนี่ยในการอัปเกรดโดยการซื้อตัวฮีโร่นะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมาที่ระดับเลเวลเหมือนกันเนาะผมยังซื้อไม่ได้นะเพราะว่าเพชรคริสตัลเนี่ยยังไม่เพียงพอในการซื้อนะครับต่อมาตัวสัตว์เลี้ยงตัวที่สองตรงนี้นะครับจะเป็นการซื้อโดยการใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อนะครับตรงนี้ถ้าคุณจะเติมซื้อนะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมไม่แนะนำนะแนะนำให้เราเล่นฟรีก่อนนะครับเก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอามาซื้อได้หรือว่าเราจะเก็บแล้วก็เอาไปถอนเงินก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เงินในเกมเนาะในการซื้อเล่นสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็นำมาซื้อนะครับไม่ได้ใช้เงินที่มีอยู่นะครับเติมเข้าไปซื้อนะต่อมานะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมในส่วนของเมนูที่สี่การเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับมีสิทธิ์เหมือนกันในการทำรายได้นะครับข้อแรกนะครับผมตรงนี้เลยนะครับมีคำว่าเชิญชวนตอนนี้เราก็กดแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยตามความสามารถของเราข้อที่หนึ่งนะครับรับรางวัลการเชิญเพื่อนของเรานะครับตรงนี้ดูรายละเอียดเพิ่มได้ข้อที่สองรับรางวัลคำเชิญหลายระดับเนาะก็คือการแนะนำเพื่อนไป หลายๆคนแล้วก็จะเป็นระดับเลเวลให้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ และก็ข้อที่สาม รับรางวัลประจำสัปดาห์ เราสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับเงินรางวัลนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับสำหรับกระเป๋าตังค์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับ โดยการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet หรือว่าถอนไปที่บัญชีธนาคารนะครับอ่ะตัวนี้จะมีการขายก่อนนะครับ เราต้องขายคะแนนของเราก่อนเนาะ กดไปที่การค้าขายนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่ด้านขายมือนะครับ ตรงนี้ด้านขายอยู่ขวามือเนาะ แล้วเราก็กดแม็กทั้งหมดเลยในการขายนะครับ แล้วก็กดขายออกไปนะครับ พอเราขายเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์หรือว่า ยู เอส ดี ที นะครับ มันก็จะขึ้นยอดตรงนี้นะครับอ่าพอเราขายเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการกดถอนเงินตรงนี้นะครับผมกดถอนเงิน การถอนเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นธุรกรรมที่รวดเร็ว แล้วก็เป็น ซี ทู ซี นะครับ เราสามารถเลือกได้ ส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกเป็นธุรกรรมที่รวดเร็วตลอดนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำจะเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เนาะ หรือประมาณ สาม บาทนะครับ เท่านั้นในการถอนขั้นต่ำ สมมุติว่าเราอยากจะถอนเงินเนี่ย เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะถอนเท่าไหร่ มากกว่าอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับอ่ะผมกดให้ดูอยู่ที่ทั้งหมดเลย กดเลือกวิธีการชำระเงินด้านล่างนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวิธีการชำระเงินของเราเนาะในการเลือกช่องทางการรับเงิน ก็จะมีแบงค์นะครับหรือว่าธนาคารนะครับ แล้วก็เป็น True Money Wallet นะครับ บี เอ็น บี Polygon Tron นะครับ เป็นเหรียญคริปโตเนาะเราก็สามารถเลือกได้ rate ราคาต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ที่เขาให้เราในการขายเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทจุดแปดสตางค์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ อันนี้คือ rate ราคาในการรับซื้อของตลาดคนกลางนะครับ การถอนเงินก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนรูปแบบไหนนะ วิธีการถอนเงินด้านล่างคลิปมีสอนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่โค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะ ให้เรากดมาที่เมนูหน้าแรกนะครับ แล้วก็กดไปที่ สาม ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็กดไปที่โค้ดอั่งเปานะ โค้ดอั่งเปานะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดหยุดคลิปแล้วก็นำไปพิมพ์ตามในคลิปได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับ ผมก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเข้าไปพิมพ์ในแอปได้เลยนะครับ เป็น ซี ดี แปด หก วี อาร์ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขกดแลกโค้ดได้เลย ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็กดกลับไปเช็คดูในบัญชีได้เลยนะครับ ว่ายอดที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากรอกแล้วเนี่ยเราได้รับเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเนาะ ถ้ามีแอดมินเจ้าของแอปเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่ามีคนเนี่ยสนใจค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ ในการรับเงินนะครับเพียงแค่เรานะครับใส่เบอร์ Wallet นะครับก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนการทำทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet กันเลยในคลิปนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet นะครับบนมือถือ Android และก็ iOS คอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำในการรับเงินได้เหมือนกันทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปเลย ส่วนใครที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำเลยแม้แต่ครั้งเดียวดูคลิปให้จบก่อน หากสนใจค่อยลองไปสมัครที่หลังได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องสมัครนะครับในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับที่ใช้ในการทำเงินรางวัล TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยสมัครในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะ ตัวเว็บไซต์เนี่ยมีชื่อว่า bucksify ดอท คอม นะครับ สามารถค้นหาได้ใน Google นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแอปให้เราดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นการใช้งานผ่านบน Google หรือว่าหน้าเว็บไซต์ของเขานั่นเอง แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยผมก็จะมีลิงก์การสมัครไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุด สามารถเลื่อนลงไปตรงคอมเมนต์เนาะ จะปักไว้อ่าคอมเมนต์แรกเลยนะครับ สามารถกดสมัครผ่านลิงก์ได้ แล้วก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้วย สามารถกดเข้าไปดูได้เลย พอเราสมัครเสร็จนะครับ เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ถ้าการเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีการแจ้งเตือนให้เราเข้าไปยืนยันในส่วนของอีเมลเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปยืนยันในอีเมลด้วย เป็นการยืนยันการสมัครตัวตนในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ยืนยันให้เรียบร้อยในอีเมลนะครับ ถ้าของของใครนะครับขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถใช้ในส่วนของตัว Google Chrome ได้นะ ในมือถือทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ย มันสามารถแปลภาษาได้ กดไปที่ สาม จุดบนขวามือ แล้วก็กดไปที่แปลภาษาตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มลงในหน้าจอหลักของมือถือของเราเนี่ย สามารถกดคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักได้นะครับ มันก็จะเป็นตัวแอปนะครับ สามารถกดผ่านหน้าจอได้เลย ไม่ต้องไปค้นหาใน Google เพิ่มนะครับ อันนี้คือการใช้งานครั้งแรกนะ ต่อไปนะครับ รูปแบบการทำรายได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเรายังไม่เข้าใจเลยในการสมัครแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้มีรายได้ สามารถเลื่อนลงไปดูตรงคลิปวิธีการสมัครได้นะ ผมจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง จนถึงขั้นตอนการถอนเงินให้เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูในคลิปนั้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเติมเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับ เข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแลกรางวัล TrueMoney Wallet ไปแล้ว แต่ว่ายอดเงินที่เราแลกเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้าทันทีนะครับ เราต้องทำการเติมเองว่าทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เราโดยอัตโนมัติเนาะ เราต้องมาดูที่รางวัลของเรานะครับสำหรับวิธีการดูรางวัลนะครับ กดไปที่ สาม ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็กดไปที่เมนูที่สองคำว่าถอนเงินนะครับที่เป็นรูปรถเข็นนะ จากนั้นเนี่ยก็กดไปอันที่สามนะครับที่เป็นรูปนาฬิกาเขียนคำว่าการถอนเงินที่ผ่านมากดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงรายการนะครับ ประวัติการถอนเงินของเรา ห้าสิบ รายการล่าสุดนะทั้งหมดนะครับที่เราได้แจ้งไปนะครับ แล้วก็แสดงแค่ สิบ รายการที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรหัสประจำตัวของเราเนาะในการแลกบัตรรางวัลนะครับ วิธีการแลกรางวัลเนี่ยก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับนี่ครับจะเห็นว่า TrueMoney Wallet เนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ปัดไปทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีจำนวนคะแนนที่เราใช้ในการแลกเปลี่ยนไปนั่นเอง แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการแลกนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ หนึ่งร้อย บาทที่เราได้แลกไปเนาะ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่ผมแลกไป ห้าร้อย สามร้อย นะครับผมนี่คือประวัติการแลกนะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราได้กรอกยืนยันไปตอนที่เราถอนเงินนะครับเรามาดูที่สถานะตรงนี้นะครับหัวข้อแรกนะครับผมเมื่อเราทำการแลกรางวัลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสมบูรณ์นะครับเป็นตัวหนังสือสีเขียวมีเครื่องหมายถูกด้านหน้าและก็ในกรอบตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าสำคัญนะครับเป็นสีชมพูเนาะให้เรากดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับเป็นในส่วนของบัตรของขวัญของคุณพร้อมแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเปิดเผยตรงนี้เลยพอเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดเปิด ยู อาร์ แอล ด้านล่างตรงนี้ได้เลยพอเราเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับมันก็จะเด้งผ่านตัว Google ขึ้นมาเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทตามรางวัลที่เราได้แลกไว้สำหรับ TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เรากดเติมเงินตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์ Wallet ของเรานะครับในช่องทั้งสองช่องนี้นะครับให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet เนาะอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับใส่เบอร์ให้ถูกต้องนะครับคุณจะใช้ Wallet ของใครก็ได้นะครับเพียงแค่เรากรอกเบอร์ให้ถูกต้องแค่นั้นพอนะโอเคนะครับได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมมูลค่าหนึ่งร้อยบาทปุ่มเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet ที่เราได้ทำการเติมไปเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเติมปุ๊บเข้าทันทีหนึ่งร้อยบาทนะครับผมใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้เว็บไซต์ Bucksify ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องสมัครนะครับในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับที่ใช้ในการทำเงินรางวัล TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะตัวเว็บไซต์เนี่ยมีชื่อว่า บัคไซไฟ ดอท คอม นะครับสามารถค้นหาได้ใน Google นะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแอปให้เราดาวน์โหลดนะครับจะเป็นการใช้งานผ่านบน Google หรือว่าหน้าเว็บไซต์ของเขานั่นเองแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยผมก็จะมีลิงก์การสมัครไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถเลื่อนลงไปตรงคอมเมนต์เนาะจะปักไว้อ่าคอมเมนต์แรกเลยนะครับสามารถกดสมัครผ่านลิงก์ได้แล้วก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้วยสามารถกดเข้าไปดูได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับถ้าการเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการแจ้งเตือนให้เราเข้าไปยืนยันในส่วนของอีเมลเนาะก็อย่าลืมเข้าไปยืนยันในอีเมลด้วยเป็นการยืนยันการสมัครตัวตนในส่วนของเว็บไซต์นะครับยืนยันให้เรียบร้อยในอีเมลนะครับถ้าของของใครนะครับขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถใช้ในส่วนของตัว Google Chrome ได้นะในมือถือทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถแปลภาษาได้กดไปที่สามจุดบนขวามือแล้วก็กดไปที่แปลภาษาตรงนี้ได้เลยส่วนใครที่ต้องการเพิ่มลงในหน้าจอหลักของมือถือของเราเนี่ยสามารถกดคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักได้นะครับมันก็จะเป็นตัวแอปนะครับสามารถกดผ่านหน้าจอได้เลยไม่ต้องไปค้นหาใน Google เพิ่มนะครับอันนี้คือการใช้งานครั้งแรกนะต่อไปนะครับรูปแบบการทำรายได้ทั้งหมดนะครับถ้าเรายังไม่เข้าใจเลยในการสมัครแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้มีรายได้สามารถเลื่อนลงไปดูตรงคลิปวิธีการสมัครได้นะผมจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนการถอนเงินให้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูในคลิปนั้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเติมเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ทำการแลกรางวัล TrueMoney Wallet ไปแล้วแต่ว่า ยอดเงินที่เราแลกเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้าทันทีนะครับเราต้องทำการเติมเองว่าทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เราโดยอัตโนมัติเนาะเราต้องมาดูที่รางวัลของเรานะครับสำหรับวิธีการดูรางวัลนะครับกดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับแล้วก็กดไปที่เมนูที่สองคำว่าถอนเงินนะครับที่เป็นรูปรถเข็นนะจากนั้นเนี่ยก็กดไปอันที่สามนะครับที่เป็นรูปนาฬิกาเขียนคำว่าการถอนเงินที่ผ่านมากดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงรายการนะครับประวัติการถอนเงินของเราห้าสิบรายการล่าสุดนะทั้งหมดนะครับที่เราได้แจ้งไปนะครับแล้วก็แสดงแค่สิบรายการที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรหัสประจำตัวของเราเนาะในการแลกบัตรรางวัลนะครับวิธีการแลกรางวัลเนี่ยก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับนี่ครับจะเห็นว่า TrueMoney Wallet เนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็ปัดไปทางด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีจำนวนคะแนนที่เราใช้ในการแลกเปลี่ยนไปนั่นเองแล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการแลกนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้หนึ่งร้อยบาทที่เราได้แลกไปเนาะสามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับที่ผมแลกไปห้าร้อย สามร้อยนะครับผมนี่คือประวัติการแลกนะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราได้กรอกยืนยันไปตอนที่เราถอนเงินนะครับเรามาดูที่สถานะตรงนี้นะครับหัวข้อแรกนะครับผมเมื่อเราทำการแลกรางวัลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสมบูรณ์นะครับเป็นตัวหนังสือสีเขียวมีเครื่องหมายถูกด้านหน้าและก็ในกรอบตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าสำคัญนะครับเป็นสีชมพูเนาะให้เรากดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับเป็นในส่วนของบัตรของขวัญของคุณพร้อมแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเปิดเผยตรงนี้เลยพอเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดเปิด ยู อาร์ แอล ด้านล่างตรงนี้ได้เลยพอเราเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับมันก็จะเด้งผ่านตัว Google ขึ้นมาเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทตามรางวัลที่เราได้แลกไว้สำหรับ TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เรากดเติมเงินตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์ Wallet ของเรานะครับในช่องทั้งสองช่องนี้นะครับให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet เนาะอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับใส่เบอร์ให้ถูกต้องนะครับคุณจะใช้ Wallet ของใครก็ได้นะครับเพียงแค่เรากรอกเบอร์ให้ถูกต้องแค่นั้นพอนะโอเคนะครับได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมมูลค่าหนึ่งร้อยบาทปุ่มเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet ที่เราได้ทำการเติมไปเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเติมปุ๊บเข้าทันทีหนึ่งร้อยบาทนะครับผมใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้เว็บไซต์ Bucksify ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ